สวัสดีจ้า โอ้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำส้มตำฝรั่งจ้า ส้มตำฝรั่งตำด้วย สูตรตำไทยนะคะตำฝรั่งจ้า ไปซื้อฝรั่งมาอยากจะกินตำฝรั่งจ้า ฝรั่งมือออกรสเปรี้ยวๆหน่อยๆมาตำกันจ้ามา ก่อนอื่นเราก็ใส่กระเทียมเข้าไปพริก ใส่พริกกี่เม็ดเนาะ3 เม็ด5 เม็ดโอ้ยใส่พริก9 เม็ดตามด้วยน้ำตาลจ้า มาเด้อจ้า มากินตำฝรั่งด้วยกันจ้าวันนี้นั่งกับพื้นนะคะ วันนี้นะคะตำฝรั่งมาเด้อพี่น้องมา เคยกินแล้วยังนะตำฝรั่ง มาจ้า มากินตำฝรั่งพี่น้องตำฝรั่งเคยกินไหมล่ะตำเหมือนตำไทยนี่แหละตำฝรั่งแซ่บด้วยล่ะ ใส่พริกใส่กระเทียม ใส่น้ำตาลไปแล้วกันกระเด็น ทีนี้เรามาใส่กุ้งแห้งจ้ะโอ้ยใส่กุ้งแห้งเด้อใส่กุ้งแห้งพร้อมด้วยถั่วลิสงใส่กุ้งแห้งก่อนจ้าตำแล้วก็จะกินนะคะตำแล้วก็จะกินเลยจ้าตำกุ้งแห้งก่อนตำกุ้งแห้งให้ละเอียดก่อนจ้าตำพอบุบๆพอเอาเสร็จแล้วทีนี้ก็ใส่ถั่วลิสงเข้าไปจ้าถั่วคั่วถั่วลิสงถั่วบดถั่วอบอะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปจ้ะโอเคใส่หมดห่อพอดีมาด้วยจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้ะเคยกินไหมล่ะตำฝรั่งแซ่บเด้อล่ะอร่อยจ้าเอาทีนี้เราจะใส่ฝรั่งเข้าไปเลยนะตำฝรั่งให้มันมุนก่อนตำให้มันหมุนก่อนจ้ะตำให้มันละเอียดนะตำให้มันมุน ตำให้มันหมุนก่อน โอเค ตำแล้วจ้ะ ฝรั่งนี่ไปซื้อมามันจะมีรสเปรี้ยวหน่อยๆจ้ะ ข้างในเม็ดมันเป็นสีชมพู ไม่รู้ฝรั่งอะไรนะ ชิมแล้วมันออกรสเปรี้ยวหน่อยๆ ก็จะเอามาตำ ตำฝรั่งตำผลไม้จ้า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ตำให้มันมุนก่อน ทีนี้ได้ละ ตำพอประมาณ ตำเนี่ยให้มันแหลกประมาณนี้แหละ โอเค จากนั้นเรามาใส่มะเขือเทศเข้าไป ใส่มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ ใส่มะเขือเทศเข้าไปจ้า โอ้ย ฮ้อนหลาย <laughs> ใส่มะเขือเทศเข้าไป ตำมะเขือเทศ โอ้ย อย่ารอช้าเลย ใส่น้ำปลาไปก่อน ใส่น้ำปลาก่อนจ้า ใส่น้ำปลาจัก 3 ช้อน ตามด้วยน้ำมะนาว เดี๋ยวไม่พอหวานก็จะใส่หวานด้วยจ้า ตำแล้วก็จะกินด้วยล่ะ ใส่น้ำมะนาวก่อนจ้า ใส่น้ำมะนาว 3 ช้อน เอาทีนี้มาตำก่อน โอ้ย หอมมากเลย หอมมากเลยจ้า อ่ะ ชิม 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 อย่ารอช้า ชิมก่อน น้ำปลาพอแล้ว ขอเปรี้ยวอีก 2 ช้อน โอ้ย แซ่บ เอาน้ำปลาอีกหน่อยนึง เอาน้ำปลาอีกสักช้อนหนึ่ง เอา พอ แค่นี้พอ มาตำ แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ ใส่จาน พอแล้ว ตำแค่นี้แหละ ใส่จานจ้า ใส่จานก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ตำใส่จานก่อนจ้ะ ตำใส่จานแล้วก็จะกินละเด้อ โอเค มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันทีนี้มา มากินเด้อจ้า อ่ะ หันโต๊ะมาทางนี้จ้ะ หันโต๊ะมาทางพี้ มาจ้า โอ้ย มากินเด้อพี่น้องมา มากินจ้า โอ้ย ฉันเหงื่อแตกเหงื่อแตน <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตนไปหมดเลย มากินเด้อจ้า ทีนี้มากินจ้ะ นี่เป็นตาแซ่บบ่ เบิ่งเอาโลด ตำฝรั่งจ้า มากินเด้อจ้ะ อร่อย แซ่บจ้า อร่อยเนาะ ฝรั่งมันออกเปรี้ยวๆ หน่อยๆ แซ่บหลาย มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน โอ้ย แซ่บ กินลดความอ้วนจ้ะ ไม่ได้อ้วนจัดจ้ะ เบิ่งดูแขนข้อย <laughs> กิน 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 แซ่บหลาย เอาไปลองทำกินจ้ะ ตำฝรั่งจ้ะ เอาไปลองทำกินดู ฝรั่งขี้นกอะ ฝรั่งลูกใหญ่ก็ได้ ให้มันมีรสเปรี้ยวๆ ออกเปรี้ยวๆ หน่อยๆ เอามาตำ โอ้ย แซ่บจังซี้ วันนี้ไม่ได้นั่งโต๊ะจ้ะ วันนี้นั่งข้างล่าง ปูเสื่อ ปูเสื่อ นั่งข้างล่าง แซ่บ <laughs> กินอีกสองคำต้องพักก่อน พักเดี๋ยวจะกินให้หมด เพราะว่าไม่อยากทำนานจ้ะ แซ่บอร่อย เปรี้ยวๆหวานๆจ้า วันนี้ฉันเป็นใครแล้ววันเนี้ย <laughs> วันนี้ฉันเป็นยายผีปอบ ฉันเป็นยายผีปอบเลยวันเนี้ย แซ่บ ใส่พริกกำลังพอดีจ้ะเผ็ดหน่อยๆ ไม่เผ็ดมาก ตำไทยอย่าเผ็ดตำไทยอย่าเผ็ดมากมันไม่อร่อยจ้า อร่อยหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กินไปครึ่งหนึ่งละ อาทิตย์นี้ฉันไม่ได้ไปซื้อของไทยจ้ะ ก็เลยไม่มีผักไทยกินนะ อาทิตย์นี้ไม่มีผักไทยกินเพราะว่าอาทิตย์นี้ไม่ว่างจ้ะ อาทิตย์นี้ไม่ว่าง ไม่ว่างไปร้านไทย อาทิตย์หน้าก็ไม่ว่างอีกเลย อาทิตย์หน้าฉันจะไปกินเลี้ยง อร่อยแซ่บ แซ่บ ตอนนี้นั่งอยู่หน้าทีวีจ้ะ ทีวีอยู่ฝั่งนี้ โซฟาอยู่ฝั่งนี้ ไม่กล้าถ่ายฝั่งนี้ให้ดู เพราะฝั่งนี้รกมาก บ้านเล็กๆ จ้ะ โอ้ย แซ่บหลาย เปรี้ยวๆ หวานๆ ยิ่งกินยิ่งมัน มาจ้ะ ฝรั่งสามลูก ฉันซื้อมาห้าลูก ห้าลูก 150 บาท เอากินอีกคำหนึ่งเอา จะไปหาอาบน้ำ ตอนนี้เย็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวออกมาก็จะอาบน้ำก็จะมากินต่อ เพราะว่าเย็นนี้ก็ไม่ต้องทำกับข้าวเย็นจ้ะ เพราะว่าสามีไม่อยู่บ้านจ้ะ โอเค กินแค่นี้ก่อน โอ้ แซ่บหลาย เปรี้ยวๆ หวานๆ กินแล้วจะติดใจ ไปแล้วจ้า แค่นี้แล้วจ้า เอาไว้เจอกันใหม่ด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า